สวัสดีเจ้า เจ้าจื้อนางสาวอำพร มูลศรีเจ้า จื้อเล่นจื้อพรเจ้า ต๋อนนี้ก็อาชีพก็คืออาชีพหลักเป๋นเกษตรกรเนาะ ก็คือทำไฮ่ ทำสวน ทำทุกอย่างอะเจ้า ตี้อยู่พื้นตี้สวนของเฮาเจ้า ของเฮามันเน้นอินทรีย์เนาะ บ่ได้แบบเป๋นเชิงเดี่ยวเนาะ คือทำทุกอย่าง หมุนเวียนไป คือผสมผสานนะเจ้า เกษตรผสมผสาน ไอ้ที่มันกินได้เพิ่งเก็บไป ไม่รู้ว่าจะมาเนาะ อันนี้ห่อเพื่อว่าไม่ให้แมลงวันทอง ไม่ให้แมลงวันทองเจาะ ยังเล็กอยู่ค่ะ ทานไม่ได้ ทั้งหมดประมาณ 26 ไร่เจ้า พืชหลักๆ ก็จะเป๋นลำไยเนาะ ลำไย แล้วก็มะม่วง ในนาเฮาก็ปลูกข้าวเนาะ แล้วก็มีบริเวณตี้ว่าเป๋นพื้นตี้ว่าง เฮาก็ปลูกพืชหมุนเวียนเจ้า พืชหมุนเวียนนี่สำหรับเป๋นตี้อาหารชีวิต อาหารประจ๋ำวันของทุกคนตี้เปิ้นได้กิ๋นเนาะ ปลูกพริก ปลูกมะเขือเจ้าพระยา แล้วก็มีกะหล่ำดอก กะหล่ำปี๋ บรอกโคลีเจ้า จะปลูกหมุนเวียนกั๋นเจี้ยเจ้า อย่างละน้อยๆ อะเจ้า ปลูกบ่เยอะเจ้า ในพื้นตี้นาก็จะเป๋นข้าวเจ้า ก่อนตี้จะปลูกข้าวนี่จะเป๋นปลูกข้าวโพดเจ้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อันนี้ใบก้ามปูอะค่ะ เราไปเก็บที่ข้างทางถนนข้างนอก คนอื่นเขาหัวเราะใส่เราว่ามันทำอะไรวะ เราไปเก็บใบไม้ นี่เราเอาไว้สำหรับเพาะต้นกล้า เพาะแบบมันปลูกพืชปลูกอะไรก็งามด้วย แล้วดีกว่าที่เราไปซื้ออีก
ครับ
อ๋อ แหน่แดงเจ้า เจ้า มันเป๋นธาตุอาหารสูงเจ้า ทดลองไปเลี้ยงหมูแล้วค่ะ โอเค เนื้อมันสวย ผิวมันสวยอะค่ะ ผิวหมู หนังหมู เวลาเราจะขายเป็น เราจะฆ่าเป็นตัวขายใช่ไหมคะ เนื้อมันสวยมาก น่าจะได้ปี๋ตี้ 10 แล้วเจ้า ตี้เข้ามาอยู่บ้านเจ้า ก่อนหน้าตี้ว่าจะย้ายมาบ้านก็คือทำงานอยู่กรุงเทพฯ เจ้า ก็ไปทำเกี่ยวกับบัญชีเนาะ มันบ่ได้เกี่ยวกับอันเกษตรหยังสักอย่างอะเจ้า ไปทำบัญชีอยู่ประมาณ ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ ประมาณ 16 ปี๋ แล้วทีนี้มันจับพลัดจับผลูแบบว่าทางบ้านป้อกับแม่เนาะ บ่ค่อยสบายเอ้นะ อายุมากขึ้น บ่มีใผอยู่ตวยเอ้เนาะ ปี้ก็เลยตัดสินใจ๋กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้าน 1 เดือนแรก เป็นอะหยังที่แบบเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะเริ่มต้นจะใดดีเนาะ ก็บ่มั่นใจว่า เอ๊ะ ทำเกษตรนี่มันจะรอดก่อ ทำเกษตรมันจะรวยก่อ เอ๊ะเนาะ อันจริงๆ ความฮู้เกี่ยวกับว่าเป็นปลูกพืชปลูกอะหยังเนี่ย เฮาก็ปี้บ่ฮู้เนาะ หลักๆ บ่าเดี่ยวนี้ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นยูทูบอะเจ้า ว่าฤดูร้อนควรปลูกอะหยัง ฤดูฝนปลูกอะหยัง ฤดูหนาวปลูกอะหยังอะเจ้า แต่ปี้นี่เป็นคนที่ชอบแบบชอบทดลอง บ่ว่าพืชผลผักผลไม้หยังทุกอย่างที่ปี้ทดลองทำมานี่ก็คือว่าแรกๆ เฮาก็ทำตามเป็นที่เปิ้นมีทฤษฎีตามทฤษฎีเนาะ ทีนี้เฮาก็ว่า เออ ทำมาละ 1 ปีเฮาทำมา เฮาก็จะจดไว้ว่าเฮาหว่านเพาะเมล็ดเดือนนี้ เฮาปลูกเดือนนี้ เก็บเดือนนี้ ได้ผลผลิตดีก่อ ราคาดีก่อ ตลาดเป็นจะใด เอ๊ะนะ เฮาก็เอาเหตุการณ์หรือว่าของที่เฮาปลูก 1 ปีนั่น เอาไปแก้ไขปีต่อไป อันดับหนึ่ง เงิน <laughs> ต้องมีทุน ต้องมีเงินทุนเจ้า แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบ เปิ้นฮ้องหยัง ความฮู้เนาะ ความฮู้ในแต่ละอย่าง เฮาจะปลูกอะหยังแต่ละอย่างอะ เฮาจะต้องแบบมีความฮู้มากพอ เพราะว่าเฮาขั้นตอนในการทำ การปฏิบัติ ตอนปลูก ตอนเก็บเกี่ยว แล้วก็ถึงการขายเจ้า ที่สำคัญคือใจ ทำเกษตรจะหื้อมันรวยปุ๊บปั๊บ มันบ่ใจ้ มันอยู่ที่ใจเฮาเนาะ ว่าเฮาฮักในสิ่งที่ทำ แล้วก็ทำในสิ่งที่ฮัก คือทำมันทุกวันทุกวันเจี้ย มันเหมือนกับแบบเป็นชีวิตประจำวันของเฮา แล้วก็มันมีความสุข ความตั้งใจก็คืออนาคตเนาะ อนาคตข้างหน้านี่วาดหวัง วาดฝันไว้ว่าสวนนี่จะเป็นแบบเหมือนคือตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะ ศูนย์เรียนรู้หื้อหมู่เปิ้นได้มาแอ่ว แล้วก็เป็นไม้หลากหลาย แล้วก็คล้ายๆ แบบเป็นตี้ของในหมู่บ้านเฮาบ่มีอะเจ้า เป็นไม้แปลกๆ อย่างเงี้ยเจ้า ประมาณนั้น อ๋อ พืชข้างหลังนี้ เดี๋ยวโฆษณาแหมหน้อย ข้างหลัง เออ ข้างหลังบ้านนี้มันเป็นพืชตัวใหม่ ได้มาของอ้ายระวีกับออมสินเอามาหื้อจ้ะ หวาย <laughs> มันเป็นอะหยังที่แบบปลูกยาก ไม่ใช่ปลูกยาก มันง่าย ดูจะง่าย แต่กว่าที่เฮาจะลงมือปลูกอย่างเงี้ย ระบมไปหมดเลยจ้ะมือ หนาม <laughs> เอามาปลูกลองดูประมาณ 100 ต้นจ้ะ ก็ดูติดตามผลงานต่อไปว่ามันจะเป็นจะใดจ้ะ สำหรับพืชหวายจ้ะ ข้างหลังนี่นะ เจ้า
แล้วไถออกมา เอา เจ้า ดีๆ งามๆ เอา
<laughs>